โอ้โห ถ้ำนี้ประจนภัยสุดๆครับก็คือจะเป็นบันไดไม้ไผ่อย่างนี้นะครับไปตรงนั้นแล้วก็ยาวไปทางนี้นะครับอันตรายมากๆเลยนะครับ โอ้ โหสุดจัดครับ สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับวันนี้นะผมก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในถ้ำนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ปากถ้ำนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจถ้ำไปเดินดูสัตว์ในถ้ำนะครับว่าในถ้ำเนี่ยจะยังมีสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์อะไรหน้าตารูปร่างแปลกๆให้เราได้เห็นได้ดูกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเพราะว่ามีชาวบ้านนะครับจากบ้านธงชัยนะครับเขาแนะนำว่าที่หมู่บ้านเขาเนี่ยมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถ้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกมากเลยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการเดินหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะไปทะลุด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีงูอยู่ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนมาเดินสำรวจดูว่าในถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่เป็นสัตว์ที่น่าสนใจแล้วก็จะมีงูจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับเราเพิ่งจะเข้าจากปากถ้ำมาได้ไม่ไกลนะครับมีคนเขียนคำเตือนไว้ครับ หากเจ้าไปจงทำตัวให้ดี เพราะมีงูนะครับโอ้โหเขียนอย่างนี้ตื่นเต้นเลยนะครับผมละอยากเข้าไปจริงๆนะครับอยากจะรู้ว่ามันมีงูจริงๆหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันแต่ยังไงเราก็ทำตัวดีอยู่แล้วนะครับก็คือ อย่างน้อยๆนะครับเราก็ไม่ขีดเขียนถ้ำนะครับนี่ครับสัญลักษณ์รูปงูนะครับแบบนี้นะครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากให้ ขีดเขียนอะไรลงไปในถ้ำนะครับก็มันจะทำให้ธรรมชาติของถ้ำเนี่ยมันสูญเสียไปนะครับเราแค่มาเที่ยวแล้วก็ เรา ไม่ต้องไปทำลายนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาเจอ หินนะครับซึ่งเกิดจาก น้ำไหลนะครับแล้วก็พัดพาเศษตะกอนมาทับถมกันนะครับเกิดเป็นหินลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งมันจะมีประกายวิบวับนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าแร่อะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่มันสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ มันยังเติบโตอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ ไม่มีคนมารบกวนมากนะครับก็เลยทำให้หินพวกนี้เนี่ยยังคงเติบโตเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นน้ำตกนะครับที่ มีเศษหินประกายวิบวับนะครับด้านบนนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีเป็นแอ่งน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็พาทุกคนไปดูนะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นจะมีเป็นแอ่งน้ำนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าจะต้องมีน้ำขังอย่างแน่นอน นะครับตรงนั้นหลายแอ่งเลย โอเคสวยงามมากครับ แต่ ทั้งหมดนี่ก็ยังไม่ได้เป็นเป้าหมายของผมนะครับก็คือผมตั้งใจ เข้ามาดูสัตว์นะครับว่าในถ้ำที่ลึกขนาดนี้เนี่ยจะยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน นี่นะครับเป็น อะไรที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับก็คือ มีรอยขีดเขียนเยอะนะครับ โอ้โห ถ้ำนี้ประจนภัยสุดๆครับก็คือ ดูเส้นทางที่เราจะลงไปสิครับ นี่ครับ มี <laughs> ท่อนไผ่อยู่ท่อนเดียวนะครับแล้วเราก็จะต้องไต่ลงไปนะครับ ก็คือเป็นถ้ำที่ ยังไม่มีใครมาสำรวจแบบจริงจังนะครับผมคิดว่า ถ้าเป็นการสำรวจแบบดูสัตว์ดูอะไรพวกนี้ผมน่าจะเป็นคนแรกเลยนะครับที่เข้ามาที่ถ้ำนี้ แต่ก็ยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยครับโอ้อันตรายนะครับ เราก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาด้วยนะครับ คือผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้ำง่ายๆแต่ พอมาแล้วมันก็อย่างที่เห็นครับค่อนข้างที่จะอันตรายเลย ระวังกันด้วยนะ คนที่ลงมาทีหลัง โอ้ ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับกว้างขึ้น เดินสบายมากขึ้นอีกนิดนึง ที่รู้กันนะครับคือในถ้ำเนี่ยอากาศมันก็น้อยนะครับ เริ่มหายใจติดขัดนะครับเหงื่อออกแล้วเรายังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยนะครับสักตัวหนึ่งค้างคาวก็ไม่เจอนะครับแต่ผมเห็นมี พวกขี้ค้างคาวพวกอะไรพวกนี้อยู่นะครับแต่ ไม่มีตัวสัตว์เลย ผมพยายามลองส่องดูในช่องแคบๆตรงนี้นะครับว่ามันจะมีตัวไอโซพอดหรือว่า มีแมงมุมหรือว่าแมงป่องอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เจอเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าถ้ำเนี่ยมันลึกเกินไปนะครับก็เลยทำให้สัตว์พวกนี้เนี่ยมันมีน้อยลงนะครับ ดูนี่สิครับเรามาเจออะไร อันนี้เป็นปีกผีเสื้อนะครับเป็นกลุ่มผีเสื้อกลางคืน ดูสิครับเป็นลายลูกตาด้วย น่าจะโดนตัวอะไรกินเป็นอาหารนะครับนี่เห็นไหมครับ ปีกผีเสื้อนะครับเหลือแต่เศษซากนะครับ นี่ครับ มาดูเส้นทางที่เรากำลังจะไต่แล้วก็ปีนไปต่อนะครับนี่ จะเป็น บันไดไม้ไผ่อย่างนี้นะครับไปตรงนั้นแล้วก็ยาวไปทางนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับซึ่ง เราก็ยังไม่เคยมานะครับไม่รู้ว่าข้างบนนั้นเนี่ย มันจะไปต่อยังไงนะครับแต่ ตอนนี้ ไปลุยกัน โอ้โหไม่มีอุปกรณ์ safety ใดๆนะครับก็ไม่แนะนำนะครับว่าถ้ามาแบบนี้แล้ว คนเปล่าวะเนี่ย อันตรายมาก อันตรายมากๆเลยนะครับ ไม่อยากจะมองไปข้างล่างเลยเสียว ก้อนหินพวกนี้ก็ทนเปล่าไม่รู้ โอ้ นี่นะถ้า เราขึ้นมาก็ ยังมีทางไปต่อนะครับ อันตรายนะระวังกันด้วย นี่นะครับนี่ก็คือเส้นทางที่ เราเดินกันมานะครับก็ ด้านล่างลึกมากเลยนะครับ อันตรายมากๆทีมงานเราก็ ค่อยๆขึ้นมากันทีละคนนะครับ นี่ก็เป็นน้องๆโอ้อันตรายมาก
บอกเลยว่าเสียวเลย
มืดอะไม่มีไฟครับเนี่ย
ใช่มืดมากนะครับในถ้ำมืดสนิทเลย อันนี้คือถ้าเราไม่มีไฟฉายนะครับอยู่ในถ้ำแล้วไม่มีไฟฉาย ก็โอกาสรอดชีวิตก็น้อยมากนะครับน่า จะตายแน่ๆแล้วครับ เพราะว่าลึกมากชันมากอะไรมาก หาทางออกไม่ได้นะครับ
ระวังกันด้วย
อย่าหันหลังเด็ดขาด
ทำไมครับ
โอ้เมื่อกี้ผมขึ้นมาคือผมพยายามจะไม่มองข้างหลังนะเพราะว่า มันเสียวมากครับผม
นี่ครับตอนนี้นะครับผมก็มาเจอพื้น ถ้ำนะครับแต่ดูสิครับผิวถ้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ลักษณะมันก็เป็นปุ่มๆนะครับมีลวดลายแปลกดีนะครับเหมือนกับว่าเคย เป็นหินก้อนๆนะครับแต่โดนหลอมละลายแล้วก็มาติดกันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นจุดสีดำตรงกลางแล้วก็มีวงรอบนอกเป็นสีขาวนะครับเห็นไหมครับเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ แปะกันเต็มเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ โอ้ลวดลายสวยงามมาก พื้นผิวถ้ำมีหลากหลายแบบนะครับ โอ้ ไปไหนต่อ
อ้าว
เหมือนจะตันนะครับแต่ เห็นชาวบ้านบอกว่าทะลุไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคลานไปนะครับ โอ้ อาจจะต้องได้คลานกันจริงๆนะครับ โอ้โหสุดจัดครับ
โคตรแคบอะ
ผมเจอเศษกระดูกของสัตว์อะไร บางอย่างนะครับ เส้นทางที่เราเข้ามานะครับก็ มีจุดที่ต้องมุดต้องอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีแต่หินมีแต่อะไรอันตรายมาก ดูสภาพครับหลังจาก มุดๆคลานๆกว่าจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะครับก็ คลุกขี้ค้างคาวด้วยขี้ดินไปด้วยนะฮะ
ได้แผลเลยอ่ะ
โอ้ผิวตรงนี้สวยมากเห็นไหม เห็นว่า มันเป็นชั้นหินนะครับที่แบบว่าทับถมกันมานาน ชั้นหินสวยมาก เหมือนเป็นพวกหินควอตซ์อ่ะ
คันแนวนอนไม่ได้ก็
ไหวไหมไหวไหม
เห็นไหม โอ้
ไม่น่ารอด
อันนี้คือเข้าแล้วเราต้องออกอีกนะครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คือ เส้นทางที่เราเดินเข้ามานะครับแล้วก็เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราถึงครึ่งทางหรือยังนะครับแต่เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือ ต้องไปให้สุดนะครับแล้วก็ค่อยกลับออกมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอทางแยกอีกแล้วนะไม่รู้ว่าไปล่างไปบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็ถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปทางข้างบนนะครับ หรือมันอาจจะทะลุกันก็ได้นะเป็นไปได้ทั้งสอง รูปแบบ โอ้ข้างล่างนี้เป็นห้องโถงกว้างเลยครับ อ๋อเมื่อกี้เราลงมาข้างล่างก็ได้นี่เราทะลึ่งไปขึ้นไอ้ทางแคบๆ
เอ้า
นะฮะ ก็คือเมื่อสักครู่นะครับเราไปมุดข้างบนนะครับมันแคบนะครับแต่จริงๆแล้วมาทางข้างล่างก็ได้นะครับ
มาทางนี้เหรอ
ใช่หรือว่าเราไปมุดเล่นนะ
หรือมันไม่ท้าทาย
อ๋อทางนี้นี่เอง
ดูทางนี้ดู
ก่อนที่เราจะคานใช่ไหม
ใช่ก่อนที่เราจะคาน
เราลงไปคานเพื่ออะไรครับเมื่อกี้
ไปฝึกวิชาทหาร
ไป
ผิวถ้ำเปลี่ยนลายอีกแล้วนะครับบริเวณตรงนี้ ลายของผิวถ้ำก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับตอนนี้นะครับก็เราเห็นแสงสว่าง อยู่ทางโน้นแล้วนะครับนิดนึงน่าจะ ใกล้ทะลุอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียงค้างคาวนะครับมีเสียงค้างคาวเนี่ยน่าจะมาอยู่กันตรงปากถ้ำฝั่งนี้นะครับส่วนทางที่เราเดินมาก็คือทางฝั่งโน้นนะครับ โอเค ผมเจอสิ่งมีชีวิตละชนิดแรกก่อนที่จะเจอค้างคาวนะครับ มันก็คือพวกจิ้งหรีดถ้ำนี่เห็นไหมครับ ตัวจิ้งหรีดอยู่ตรงนี้นะครับแต่หนวดของเขาเนี่ยยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับเป็นจิ้งหรีดที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ มืดสนิทนะครับ ลักษณะเด่นของจิ้งหรีดกลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีขาที่ยาวมากแล้วก็มีหนวดที่ยาวมากนะครับเพราะว่า หนวดกับขาของมันเนี่ย จะใช้ในการสัมผัสนะครับพื้นที่ไกลๆนะครับก่อนที่ มันจะเดินทางไปนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่เนี่ยมีความมืดสนิทนะครับมันก็เลยจะต้องมีอวัยวะหรือว่า อะไรบางอย่างนะครับที่ใช้ในการสัมผัสคลำทางก่อนที่มันจะเดินทางไปนะครับ
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่โจ
ไหน
นี่
อ๋อตัวนี้ก็คือแมงสาบถ้ำนะครับนี่เห็นไหมครับ เราเริ่มเจอสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับตรงนี้ตัวนี้ก็คือแมงสาบถ้ำนะครับซึ่งมันจะอาศัยกินพวกขี้ค้างคาวเป็นอาหารนะครับ เราเดินมาทะลุปากถ้ำแล้วนะ เห็นไหมครับด้านล่างโอ้เป็นห้องโถงกว้างเลย มีค้างคาวนะครับเห็นไหมครับมีค้างคาวบินไปมานะครับ โอเคเราจะเดินไปให้สุดปากถ้ำนะครับก่อนที่เราจะเดินกลับนะครับ เราต้องไปให้สุดก่อน มาโผล่ที่ไหนก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ โอ้ปากถ้ำฝั่งนี้กว้างมาก นี่นะครับ ผมมาเจอคราบงูอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคราบงูที่เก่าแต่เป็นงูตัวเล็กนะครับผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้ใช่ด้วยหรือเปล่าอ๋อตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็พักสูดอากาศกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางเดิมนะครับแล้วก็มันยังมีซอกซอยเล็กๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูว่า ตามซอกเล็กๆต่างๆเนี่ยจะมีสัตว์หรือเปล่านะครับแล้วก็หวังว่าเราจะเจองูด้วยนะครับ นี่นะครับเราเดินมาอีกหน่อยนึงนะครับผมเจอแมงมุมนะครับ ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแมงมุมที่มีพิษอันตรายนะครับ นี่เห็นไหมครับกำลังกิน แมลงหางหนีบนะครับตัวหนึ่งนะครับซึ่งติด กับหยากไย่ของมันนะครับแล้วก็มีถุงไข่เล็กๆอยู่ด้านหลังด้วยนะครับที่เป็นถุงสีเทาเห็นไหมครับแมงมุมตัวนี้นะครับมีลักษณะดูคล้ายกับกลุ่มแมงมุมแม่ไม้นะครับแต่อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วก็มีขนาดตัวที่เล็กกว่านะครับแล้วก็แมงมุมที่มีรูปทรงลักษณะแบบนี้นะครับทำใยสเปซสปะแบบนี้นะครับก็ให้คาดการไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นแมงมุมที่อาจจะมีพิษอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปยุ่งนะครับโดยเฉพาะที่ เป็นแมงมุมแปลกๆแล้วก็เป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่ในถ้ำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็ให้เราระวังไว้ก่อนนะครับอย่าไปจับอย่าไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็น แมงมุมที่ยังไม่มีใครศึกษาแบบจริงจังด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว เราไปกันต่อนะครับดูซิว่ายังมีสัตว์อะไรน่าสนใจอีก โอ้ เป็นถ้ำที่เดินค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะผมก็เดินทางมาเจอกับ ใยแมงมุมกว้างๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือใยแมงมุมนะครับแต่ผมยังไม่เจอตัวแมงมุมซึ่งผมอยากจะรู้ว่าตัวแมงมุมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอยากจะรู้ด้วยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมเจอตัวแมงมุมนะครับแมงมุมเนี่ยหลบอยู่ด้านในนี้นะครับ ซึ่ง ตัวแมงมุมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่ผมไม่อยากไปรบกวนมันนะครับที่จะเขี่ยมันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูแค่ใยแค่พอสวยงามก็พอแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับใยของมันเนี่ยกว้างมากเลยนะครับเป็นเมตรเลย นี่ครับกินพื้นที่ครอบคลุม เจ้าตัวแมงมุมเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงที่เราเดินมานะครับแล้วก็กระทบกระเทือนนะครับทำให้มันเนี่ย หลบเข้าไปอยู่ในซอกหินนะครับไม่ยอมออกมาให้เราได้เห็นหน้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่อยากจะไปรบกวนมันมากนะครับ นี่ครับผมเจออีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้เห็นตัวชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับเห็นตัวไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใยของมันนะครับ วิธีการของแมงมุมนะครับในการล่าหาอาหารนะครับ ใยของเขาเนี่ยทุกเส้นเนี่ยจะเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะครับเวลาที่มีสัตว์หรือว่ามีแมลงตัวเล็กๆเนี่ย ไปติดอยู่บนใยของเขาไม่ว่าจะเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับมันก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนไปทั้งหมดเลยนะครับจนถึงตัวแมงมุมแล้วก็แมงมุมเนี่ยมันก็จะรู้เองโดยธรรมชาตินะครับว่าเหยื่อของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ แล้วติดอยู่บริเวณตรงไหนของใยนะครับ มันก็จะวิ่งมาจับกินเป็นอาหารนั่นเองนะครับดูสิครับผมแตะตรงนี้นะผมลองแตะตรงนี้นะครับเบาๆนะแล้วก็ดูว่าแรงสั่นสะเทือนถึงตรงนู้นหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวแมงมุมตรงนู้นได้นะครับผมลองมาแตะตรงนี้บ้างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวแมงมุมได้เช่นกันนะครับไม่ว่าผมจะแตะจุดไหนนะครับมันก็สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวแมงมุมได้นะครับนี่เป็น จุดเด่นของกลุ่มแมงมุมนะครับที่เขาสามารถสร้าง อุปกรณ์ ในการล่าสัตว์แล้วก็แถมยังเป็นบ้านของมันเองได้ด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ โอ้ ในที่สุดนะครับผมก็ เดินทางมาจนถึงปากถ้ำอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าเราจะเดินมาถึงตรงนี้ ก็ยังไม่เจอ งูนะไม่เจอแมงมุมที่มีขนาดตัวใหญ่หรือว่าเจอสัตว์ใหญ่นะครับ ก็ เป็นถ้ำที่ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะครับ แต่ถ้ำเนี่ยสวยงามมากนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยนะครับของมนุษย์นิดหน่อยนะครับ ที่ไปขูดขีดเขียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากถึงเยาวชนรุ่นใหม่กันด้วยนะครับ ว่าเวลาเราเข้าไปในธรรมชาติเนี่ยเราก็แค่ไปเยี่ยมชมนะครับ ขยะของคุณเนี่ยก็เอาออกมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่า ไป ขีดเขียนไปทำลายธรรมชาตินะครับ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็อยู่ให้ลูกหลานเราได้เห็นกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ น่าจะขอลาทุกคนกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย